ใช้รถเข็นขนของ รถเข็นคอนกรีตและอื่นๆ เพื่อขนวัสดุ ในกรณีที่ต้องเคลื่อนย้ายของหนักด้วยมือ การฝืนแบกของอาจทำให้คุณรู้สึกเจ็บหลัง พยายามไม่ลงน้ำหนักที่หลังส่วนล่างให้มากที่สุด ควรวางบันไดและโต๊ะทำงานช่างแบบพกพาไว้บนพื้นผิวที่เรียบและกางบันไดให้สุด แพลตฟอร์มการทำงานของนั่งร้านที่ต่อบนบันไดควรวางเป็น 3 จุด แต่ละจุดควรมีระยะห่างไม่เกิน 1.8 เมตร และไม่ควรขึ้นไปอยู่ตรงกลางของแต่ละช่วงเกิน 2 คนในเวลาเดียวกัน การประกอบนั่งร้านที่ต่อบนบันไดต้องทำโดยบุคคลที่สำเร็จการศึกษาพิเศษ อย่าลุกขึ้นยืนแล้วลงโดยหันหลังให้กับแพลตฟอร์มการทำงาน วางเครื่องมือและวัสดุลงบนนั่งร้านก่อน แล้วค่อยๆลุกขึ้น จากนั้นจับที่ราวจับหรือขั้นบันได ห้ามปฏิบัติงานโดยที่ยังจัดเตรียมวัสดุไม่เรียบร้อย เมื่อใช้โต๊ะทำงานช่างแบบพกพาในบริเวณทางเดิน จะต้องวางของให้เรียบร้อย เพื่อให้คนอื่นสามารถใช้ทางเดินได้ หากคุณถือเกรียงหรือกระบะถือปูนในมือทั้งสองข้าง และขึ้นหรือลงบนบันได คุณอาจเสียการทรงตัวและล้มลง เมื่อขึ้นและลง อย่าถือสิ่งของ และใช้ทั้งมือและเท้าด้วยจุดสัมผัสรองรับ 3 จุด ใช้มือและเท้า 3 จาก 4 จุด หากคุณยืนหรือนั่งคร่อมบนแผ่นด้านบนของบันได คุณอาจเสียการทรงตัวแล้วล้มหรือตกลงมาได้ ควรใช้งานให้ถูกต้อง ในกรณีที่ต้องทำงานบนที่ยืนอาจจะทำให้อุปกรณ์ตกโดยไม่ได้ตั้งใจ ต่อไปเป็นคำถาม เราควรจะทำอย่างไรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ วิธีที่ถูกต้องคือ ก่อนอื่นจะต้องไม่วางอุปกรณ์หรือของที่ไม่จำเป็นไว้บนที่ยืน จากนั้นติดตั้งโทบอร์ดหรือตะข่ายไว้ตรงที่ยืน หากเครื่องมือถูกทิ้งไว้บนพื้น หรือคุณทำงานโดยถือของที่มีขนาดใหญ่ทำให้มองไม่เห็นเท้าของคุณ ความเป็นไปได้ที่จะล้ม เช่น สะดุด หรือก้าวตกบันไดจะสูงขึ้น ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่ทิ้งวัตถุไว้ในบริเวณทางเดิน และอย่าเดินโดยที่มองไม่เห็นเท้าของคุณ